TawanReview สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองทดสอบ ลวดคันชัก ที่เอาลวดคันชักอ่อนนะครับ มาดามด้วยตัว
ไม้เสียบลูกชิ้น
ดูซิว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ดามทั้ง aileron ซ้ายขวา แล้วก็ elevator แล้วก็ rudder นะครับ โดยการดามเนี่ยจะดามแค่ สาม จุดนะครับอลองดูกันใกล้ๆนี่นะครับ ลวดตัวนี้มันอ่อนนะครับ ดามแค่หัวกลางท้ายเหมือนกันหัวกลางท้าย อันนี้ก็เป็นหัวกลางท้าย นะครับ ด้านสุดท้ายก็หัวกลางท้ายเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเริ่มต้นที่การทดสอบตัว aileron ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูภาพซูมใกล้ๆ นี่ก็สะบัด ซ้ายขวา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 เร็วๆแรงๆนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็ test ตัว rudder ตรงหางนะครับเนี่ยโยนซ้ายโยนขวาโยนซ้ายโยนขวาเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา เอาแบบแรงๆนะครับ หลังจากนั้นก็ test elevator ไปหน้ามาหลังไปหน้ามาหลังนะครับ พอสามตัวอ่ะ ได้ที่แล้วทีนี้เรา test แบบรวมแล้วนะครับ เราก็ ปั่นไปเลยครับ rolling ไปบินกลับมา แล้วก็ปั่นกลับมา กระชากขึ้น นะครับ บินวนใกล้ๆแล้วกระชากขึ้นกระชากลงดูนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรที่บินไปแล้ว อันนี้ก็ลองเป็น บินไนเอทนะครับ มันหลุดเฟรมไปนิดนึง แล้วกระชากลงแล้วดึงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็บินขึ้นไปตีลังกาหลังนะครับ ตีแบบสั้นๆ รอบที่หนึ่งรอบที่สอง นะครับ ก็โอเค แล้วก็ลองดึงกลับเข้ามาบินท่าเด็กงอแงนะครับ เด็กงอแงก็ ไม่ยอมฮะดิ้นไปดิ้นมา <laughs> ครับดิ้นไปดิ้นมาดูว่าเป็นไงบ้าง ก็ยังได้ตามนิ้วนะครับ ได้ตามใจที่อยากจะเล่นทุกอย่างไม่มีปัญหานะครับ ตัวลวดดามด้วยไม้เสียบลูกชิ้น ใช้ได้ครับ
มันก็โอเคนะครับ ใช้งานได้เนี่ย แข็งแรงนะครับ อย่างที่บินเนี่ย เมื่อกี้ก็ test ทั้งตัว aileron นะครับ aileron elevator แล้วก็ rudder ใช้งานได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีปัญหาว่าลวดคันชักเนี่ยอ่อนนะครับ หา
ไม้เสียบลูกชิ้น
เนี่ยมาดามได้เลย อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ